อ่านะครับตำแหน่งนะตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าระดับน้ําทะเลอ่ามากที่สุดนะครับอ่าความดันก็จะเป็นไงครับลดลง จะลดลงมากครับยิ่งศูนย์ความดันยิ่งลดนะครับนั่นแสดงว่าความดันนั้นเป็นยงครับแปรผกผันกับความสูงนั่นเองนะข้อยี่ห้าจุดสองก็เลยถามแล้วครับว่าบริเวณที่มีความดันอากาศจากมากไปหาน้อยได้แก่ C ใช่ไหมครับนะเพราะว่า C อยู่ต่ําสุดเลยใช่ไหมครับนะ c อยู่ต่ําสุดความดัน ซีอ, C, อยู่ต่ำสุดนะเพราะนั้นความดันก็จะเป็นไงครับความดันก็จะมากตรงข้ามกับ A a อยู่สูงสุดความดันก็จะเป็นไงครับความดันก็จะน้อยเพราะฉะนั้นความดันแปรผกผันกับความสูงอโอเคครับเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าใช่นะตอบข้อที่หนึ่ง ต่อมาครับยี่สิบห้าจุดสามเบเวณดีเป็นบริเวณที่มีอากาศเบาบางที่สุดนะเพราะฉะนั้นเบาบางที่สุดต้องสูงที่สุดครับก็คือบริเวณอะไรครับบริเวณ A นะความดันน้อยนะอากาศครับเบาบางเพราะยิ่งสูงนะมวลอากาศยิ่งน้อยนะครับอันนี้เราเพิ่มไปนะอากาศเบาบาง เพราะนั้นข้อ25.3แล้วเราแก้นะครับไม่ใช่บริเวณดีนะต้องเป็นบริเวณ A นะยิ่งสูงอากาศยิ่งเบาบางนะต่อมาครับข้อ25.4บริเวณ C มีความกดอากาศต่ำสุดนะักท่องเที่ยวต้องเคลื่อนไหวอย่างช้าๆถูกไหมครับบริเวณ C ซีต่ําสุดเพราะนั้นซีต่ําสุดความกดอากาศจะเป็นไงครับความกดอากาศจะสูงนะตรงนี้ความกดอากาศจะสูงครับนะในทางตรงข้ามคบด้านบนสุดยิ่งสูงความกดอากาศย่งไงครับความกดอากาศจะต่ำ นั้นข้อนี้ตอบว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะทั้งทั้งสองข้อเลยครับยี่ห้าจุดสากับยี่ห้าจุดสี่นั้นจากข้อนี้เราสรุปได้ว่าอย่างไรบ้างนะครับความสัมพันธ์ของความดันความกดอากาศาสรุปนะยิ่งถ้าความดันนะความสูงมากาความสูง มากความดันเป็นไงครับความดันอากาศก็จะน้อยความกดอากาศก็จะต่ำ อ่ะตรงนี้เราสรุปไปนะครับอ่ะต่อมาครับถ้าความสูงน้อยนะความสูงน้อยแสดงว่าความกดอากาศเป็นไงครับอ่ะความดันก่อนตรงนี้ตรงตกคำว่าดันนะ ความดันอากาศก็จะมากนั้นความดันอากาศมากความกดอากาศก็จะสูง อ่าโอเคนะครับผ่านนะข้อนี้นะครับต่อมาก็ไปดูข้อที่ยี่สิบหกครับนะข้อยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นการคำนวณด้วยนะครับเกี่ยวกับความร้อนนะจากโจทย์นะครับอ,อ่วิศวกรต้องการประดิษฐ์ระบบระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ดังรูปนะเพราะนั้นถ้าเราดูจากรูปเนี่ยก็จะมีอะไรครับมีเครื่องยนต์ ต้องการระบายความร้อนนะครับโดยมีแผงระบายความร้อนถ้าเราดูจากหัวลูกศรแล้วนะครับหัวลูกศรเนี่ยเริ่มที่น้ำนะครับน้ำสองกิโลกรัมอุณหภูมิหกสิบองศาน้ําก็จะเคลื่อนที่ใช่ไหมครับสองกิโลกรัมก็จะเคลื่อนที่ไปยังแผงระบายความร้อนนั้นแผงระบายความร้อนทําหน้าที่ในการอะไรครับ ทำหน้าที่ในการปรับอุณหภูมิปรับอุณหภูมิให้ลดลงรู้ได้ยังไงครับนี่ไงจาก60เหลือเท่าไหร่ครับ40นะอุณหภูมิลดลงนะครับจากนั้นเมื่ออุณหภูมิลดลงแล้วน้ําก็จะถูกส่งไปที่ปัม๊มปั๊มทำนาที่ในการเพิ่ม นะแรงดันนะเพิ่มแรงดันน้ําเข้าไปเพื่อจะให้น้ํานะครับเข้าไปยางเครื่องยนต์คนระาวนี้ก็ไปดูครับคําถามนะคําถามจากข้อมูลการออกแบบแผงระบายความร้อนนะครับสามารถดึงพลังงานความร้อนออกไปได้เท่าไหร่โจทย์ถามหา Q Q คืออะไรคิ Q ก็คือพลังงานความร้อนที่โจทย์ต้องการทราบเราดูได้จากอะไรครับทำไมถึงเขาใช้คำว่าดึงพลังงานความร้อนเราดูได้จากอุณหภูมิที่ลดลงนะเดิมเท่าไหร่ครับ60ลดลงเหลือ40แสดงว่าความร้อนเนี่ยออกไปโจก็เลยอยากรู้ว่าแล้วความร้อนที่ออกไปเนี่ยเท่าไหร่โดยนะ โจทย์ให้อุณหภูมิมาครับจึงสามารถทำให้อุณหภูมิของน้ำมวล2กิโลกร,รัมจาก60องศาเหลือ40องศาโดยกำหนดค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ4.2กิโลจูลต่อกิโลกร,รัมองศาเพราะฉะนี้นะครับอาจารย์ก็จะใส่สูตรแล้วก็จะบอกนะครับว่าตัวแปรแต่ละตัวคืออะไรบ้างสูตรในข้อนี้คือ Q นะครับเท่ากับ m c เดลต้า t อันนี้เป็นสูตรในการหานะครับการเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอุณหภูมิเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก60 ไปเป็น40นะแต่สถานะไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะมีคำว่าแต่นะครับแต่สถานะไม่เปลี่ยนนะโดยเริ่มต้นก็เป็นน้ำใช่ไหมครับน้ำน้ำเคลื่อนที่มาน้น้ำสองกิโลเคลื่อนที่มาเข้าแผง แผงออกมาครับก็ยังกลายเป็นน้ําเหมือนเดิมเห็นไหมครับน้ําก็ถูกเคลื่อนที่ไปที่ปั๊มปั๊มก็ไปยังเครื่องยนต์ก็ยังเป็นน้ําเหมือนเดิมนะสถานะไม่เปลี่ยนแต่อุณภูมิเปลี่ยนครับลดลงอ่ะโอเคเพราะนั้นเราจะใช้สูตรนี้นะ Q เท่ากับ mc เดลต้าสามเหลี่ยมเนี่ยเราอ่านว่าเดลต้านะเดลต้าคือการเปลี่ยนแปลงสามเหลี่ยมตรงนี้ครับเราเรียกว่าเดลต้าอ่ะคราวนี้เราก็มาดูว่า Q คืออะไร คือปริมาณความร้อนนะซึ่งในข้อนี้นะครับหน่วยเราเป็นกิโลจูลหมดเลยอันนี้คือหน่วยของใครหน่วยของ Q ครับปริมาณความร้อนนะคครับคือกิโลจูลน,นะกิโลคือตัว K จูนก็คือตัวเจนะส่วนเอมเอมตัวนี้ก็คือมวลของน้ำนะมวลของน้ำมีหน่วยเป็นกิโลครับใช้ตัวเคตัวเดียวนะกิโล ส่วนตัว c ครับคือค่าความจุความร้อนจำเพาะซึ่งโจทย์บอกมาแล้วนะครับด้านบนนะความจุความร้อนจำเพาะของน้ำอมีค่าเป็น4.2นะครับ มีของน้ำนะมีค่าเป็น4.2หน่วยเป็นหน่วยใหญ่นะครับกิโลจูลต่อกิโลกร,รมัมคูณกับองศาอ่ะต่อมาเดลต้าที T. อ่าเดลต้าที T ก็คือการเปลี่ยนแปลง นะฮะาภูมิดังนั้นคำว่าเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับหมายความว่าอุณหภูมิสุดท้ายลบกับอุณหภูมิเริ่มต้น เพราะนั้นอุณหภูมิสุดท้ายเราคือเท่าไหร่ครับจากแผนภาพอุณหภูมิสุดท้ายเราคือ60สิบเพราะนั้นอุณหภูมิสุดท้ายคืออุณหภูมิที่สูงที่สุดนะครับนะส่วนอุณหภูมิเริ่มต้นของเราคือ40 อ่ะโอเคนะตรงนี้นะครับคราวนี้เราก็นำสูตรมาคำนวณเลยครับอ้าวนพาร์ทคำนวณนะเนื่องจากเรารู้หมดแล้วนะครับนะเรารู้หมดแล้วก็จะได้เป็น q เท่ากับ m c delta t แทนค่าเลยครับ m ม,มวลโจทย์ให้มาเป็นเท่าไหร่ครับมวลนี่เลยโจทย์ให้มวลของน้ำมา2กิโลกร,รมัม เราก็แทนไหมครับ2คูณ C c ของน้ำคือเท่าไหร่ครับโจทย์ให้มา4.2คูณกับ4.2คูณกับเดลต้า t ครับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดจากอุณหภูมิสุดท้ายสุดท้ายก็คือ60นะลบกับอุณหภูมิเริ่มต้น40นะ่ะก็เป็น60-40ลบ40 นะก็จะได้ค่า Q ออกมาครับพลังงานนะนี้ก็ได้เป็นหนะึ่งร้อหกสิบดหนึ่งหกแดหน่วยเป็นกิโลจูลนะคำตอบเราคือข้อไหนครับก็คือข้อที่1นึ่งนั่นเอง โอเคนะผ่านนะครับเพราะฉะนั้นของสอบเข้ามหนึ่งนะก็เน้นเนนในเรื่องของสูตรนะการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะโดยที่สถานะไม่เปลี่ยนนะครับครนะาวนี้ก็มาดูในข้อถัดไปนะในข้อที่27นะ27นะครับให้ภาพมานะบอกว่าตุ๊กตาดินเผามีน้ำบรรจุอยู่ และเหนือน้ำมีอาการอยู่ส่วนหนึ่งตุ๊กตาจะไม่มีช่องเปิดใดๆเลยนะยกเว้นครับมีคำว่ายกเว้นที่บริเวณด้านหน้าตุ๊กตามีนะรูรูหนึ่งนะครับหนึ่งรูมีรูเล็กหนึ่งรูอ่เพราะนั้นตรงนี้ถ้าสมมตินะครับเราบอกว่าบริเวณด้านหน้าตุ๊กตามีรูเล็กหนึ่งรูสมมุติว่ารูนี้ ตัวนี้ครับรูเล็กๆอ่าดูเล็กๆนะครับหนึ่งดูหลังจากนั้นครับมาดูในแผนภาพด้านล่างอ่าร้านน้ำชาแห่งหนึ่งทุกครั้งที่จะชงชาเจ้าของร้านจะมีการทดสอบอุณหภูมิของน้ำนะโดยร้านน้ำร้อน ในกาครับลงในตุกตาดินเผาถ้าน้ําพุ่งออกจากทางช่องรูด้านหน้าของตุกตาสแสดงว่าน้ําร้อนในกามีอุณภูมิเหมาะสมในการชงชาก็คือเทน้ําร้อนลงไปใช่ไหมครับนะเทน้ําร้อนลงไปแล้วน้ํามันเกิดการพุ่งออกนะสแสดงว่าน้ําในกานั้นเป็นงครับร้อนเนะพราะนั้นเขาสังเกตจากอะไรครับสังเกต จากนะครับสังเกตจากน้ํานะครับสังเกตจากน้ำร้อนที่พุ่งออกมาอต่อมานะครับคําถามถามว่าจากข้อมูลน้ําภายในทุกตาดินเผาพุ่งออกจากช่องด้านหน้าได้อย่างไรอข้อที่หนึ่งน้ำภายใน ตุ๊กตาดินเผามีอุณหภูมิสูงขึ้นอันนี้ถูกไหมครับภายในผิดนะเพราะว่าน้ําที่อุณหภูมิสูงจะอยู่ที่กานะเพราะนั้นน้ําภายในตุ๊กตาไม่มีผลนะครับอุณหภูมิอุณหภูมิของน้ําภายในเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับเขาเรียกว่าอุณหภูมิปกตินะตรงนี้นะทีคืออุณหภูมิห้อง ว่าสิ่งแวดล้อมในอนุณหภูมิเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่หนึ่งพิดแน่นอนข้อสองรูเล็กๆด้านหน้า,นาตัวทุกตาดินเผาจะขยายตัวจึงทําให้น้ําพุ่งออกเพราะฉะนั้นถามว่ารูเล็กๆเ,เนี่ยเกิดการขยายไหมครับไม่ขยายนะรูยังเท่าเดิมนะครับ นะไม่มีผลต่อการพุ่งของน้ํานะครับการพุ่งของน้ําจะพุ่งมากพุ่งน้อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของกานะข้อ2ตัดครับนะข้อ3นะข้อ3ปริมาตรของน้ําภายในตุ๊กตาดินเผาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มไหมครับไม่เพิ่มนะน้ําภายในตุ๊กตาเท่าเดิมครับปริมาตรครับเท่าเดิม ปริมาตรไม่เปลี่ยนนะครับอเพราะฉะนั้นข้อที่สอากาศภายในตุ๊กตาดินเผาจะเกิดการขยายตัวจึงดันให้น้ำน้ำพุ่งออกมาอเพราะฉะนั้นข้อที่4ถูกนะเพราะฉะนั้นเราอธิบายได้ว่าอย่างไงครับข้อที่4ี่ทำไมถึงถูก นะพนัะน้ำร้อนมีผลไหมครับมีผลนะ,ะน้ำร้อนเรามีผลนะครับน้ำร้อนแสดงว่าเราลาดลงไปอุณหภูมิเป็นไงครับอุณหภูมิสูงเพะนันอุณหภูมิสูงจะทำให้อากาศนะครับอากาศที่อยู่ภายในตุ๊กตาเนี่ยอากาศภายใน ตุ๊กตาเนี่ยขยายตัวตุ๊กตาเนี่ยเกิดการขยายตัวเมื่อเกิดการขยายตัวปริมาตรก็จะเป็นไงครับปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้น,นเพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อที่4นั่นเอง นะครับพระนั้นอาจารย์สรุปให้ตรงนี้ครับว่าความสัมพันธ์มีอะไรครับข้อนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและปริมาณนะถ้าอุณหภูมิสูงครับนะตรงนี้เขาพูดถึงบอกว่าอากาศภายในพูดถึงโมเลกุลน,นะโมเลกุลอากาศนะครับ ั้นยิ่งเท่านภูมิสูงโมเลกุลจะเป็นไงครับโมเลกุลอากาศจะขยายตัวนะเพราะนั้นเมื่อโมเลกุลอากาศขยายตัวปริมาตรก็จะเป็นไงครับปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้ดอกจันไว้เลยครับ นะในทางตรงข้ามนะถ้าอุณหภูมนะิตำลงอโมเลกุลอากาศก็จะลดครับลดตัวลงนะครับนั้นปริมาตรก็จะลด โอเคตรงนี้สำคัญนะ่ะผ่านนะครับนะสำหรับข้อนี้นะครับก็จะไปดูในข้อถัดไปข้อที่ยี่สิี่สิบแจะเป็นลักษณะการถามตอบอ่มาดูข้อที่28่สกันครับนะยี 28, หมู่บ้านลักพนา เป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิเนี่ยเฉลี่ยสูงตลอดปีพูดถึงอุณหภูมิอีกแล้วได้รับเงินบริจาคนะครับสร้างถนนเข้าหมู่บ้านผู้ใหญ่จึงเชิญชาวบ้านเนี่ยเข้าร่วมประชุมนะเพื่อหารือในการสร้างถนนนะซึ่งแต่ละคนก็ออกแบบใช่ไหมครับสมยศบอกว่าให้ทำอะไรครับสมยศบอกว่าทำคอนกรีตเลยนะส่วนสมชาย ทำแบบคอนกรีตแต่มียางมาตอยผสมด้วยต่อมาครับสมโพธสมโพธบอกว่าใช้ยางมาตอยเลยครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลเนี่ยถ้าถานนนะมีขนาดและความหนาเนี่ยเหมือนกันทุกประการอันนี้คือตัวแปรอะไรครับตัวแปรควบคุมใช่ไหมเหมือนกันหมดเลยครับนะตัวแปรควบคุม นะและมีการใช้งานน่ยสภาพเดียวกันนะหากใช้หลักการหดและการขยายตัวของสสารในการตัดสินใจสร้างถนนควรเลือกใช้ถนนตามรูปแบบของใครเพราะเห็นใดนะเพราะนั้นการที่หดและขยายนะครับจะต้องมีลักษณะของอะไรครับการยืดหยุ่นเนี่ยสูง ต้องมีลักษณะาการยืดหยุ่นสูงมากนั้นเราควรที่จะเลือกรูปแบบของใครครับถ้าเราตอบถ้ายืดหยุ่นสูงก็จะต้องเป็นยางมาตอยใช่ไหมครับจะต้องเป็นยางมาตอยเพราะนั้นก็ยางมาตอยก็จะเป็นของสมโชค ก็จะเป็นของสมโชคครวนี้การที่เราเลือกของสมโชคเนะี่ยยางมาตอยอย่างเดียวเนะี่ยมันมีความยืดหยุ่นแต่มันไม่มีช่องว่างใช่ไหมครับเพื่อทําให้เกิดการหยดและการขยายตัวเพื่อระบายความร้อน <Phill ies> ก็จะต้องมีการผสมของใครครับของสมยศเข้าไปด้วยนะเพื่อให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีการคลายความร้อน นะครับเพื่อลดการโกงตัวของถนนนั้นที่ถูกต้องที่สุดเลยคือสมชายครับนะเป็นวัสดุผสมเนะพราะนั้นตรงนี้เราตอบว่าถนนรูปแบบของสมชายนะเหตุผลนะอธิบายได้ไหมครับตรงนี้เพราะนะถนนคอนกรีต ที่เว้นช่องว่างโดยนะครับโดยมียางมาต่อยอขั้นระหว่างแผ่นคอนกรีต ะมีพื้นที่ครับสำหรับการขยายตัวของนะเป็นการลักษณะของการขยายตัวนะครับของแผ่นคอนกรีต ไม่ได้รับความร้อนเนะพราะฉะนั้นเวลาที่เขาสร้างถนนเราจะสังเกตว่าแผ่นคอนกรีตเนี่ยหนึ่งแผ่นใช่ไหมครับแล้วก็อีกหนึ่งแผ่นเนี่ยเขาจะไม่ติดกันนะเขาจะมีช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่างตรงนี้นนครับนะเขาก็จะใส่นะครับใส่ยางมาต่อยเข้าไปนะอันนี้คือแผ่นคอนกรีตน,นะครับ อันี้ก็เป็นคอนรีตนะตรงกลางนะครับอย่างที่บอกตรงกลางจะใช้เป็นยางมาต่อยอ่เพราะนั้นเวลาที่อุณหภูมิสูงเนี่ยมันก็จะเกิดการขยายตัวนะเกิดการขยายตัวของคอนรีตอ่หรือถ้าอุณหภูมิต่ำลงได้ไม่ได้ครับมันก็จะเกิดการหดตัวของแผ่นคอนรีตโดยมี ออยางมาตอยเราเนี่ยกั้นตรงกลางนะครับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ลดความยืดหยุ่นอ่ะโอเคนะตรงนี้ผ่านนะครับเช่นเดียวกันกับทางด่วนเนาะอาจารย์นึกถึงได้ทางด่วนทางด่วนเนี่ยก็เหมือนกันครับแผนคอนกรีตจะไม่ติดกันนะนะงนั้นทางด่วนเนี่ยแผนคอนกรีตก็จะห่างกันนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เพิ่มยางมาต่อยเข้าไปนะครับเพื่อให้เพิ่มและลด นะการยืดหยุ่นนะอ่ะโอเคครับตรงนี้เป็นของมอหนึ่งทั้งหมดเลยนะอ่าในสัปดาห์หน้านะครับพรหัสหน้าเราก็จะมาขึ้นข้อยี่สิบเก้ากันนะอ่ะโอเคครับงันวันนี้อาจารย์มาแค่นี้ครับครับวัสดีครับ